เพิ่นทับมาเนาะ ควายทับน่ะงาม งามอยู่ เออ ไอ้ผู้จ๋า ไอ้ผู้ อู้ ตัวใหญ่คักตัวนี้ บ่น้อยคือตัวนั้นดอก ตัวนั้นไปไส นี่บ่
ดำปื๊ดอะ
เห็นชัดบ่ล่ะ
เห็นชัด
ตัวใหญ่คักใหญ่แน่
กล้าเข้าไปใกล้
นี่เป็นหยัง
ย่านมันสลวดพรวดพราดใส่
โอ้ ตัวใหญ่
เห็นไหม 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 มันสลวดพรวดพราดใส่มัน
ลูกแม่
ฮึบ ฮึบ ฮึบแม่ ลูกแม่ ให้ไปจับมันดูล่ะ
เฮ้ย อย่า อย่า อีหละ
เสือกมันห่อนนั่นล่ะ
ตัวใหญ่คักใหญ่แน่พุ้นล่ะ ตัวนั้นมันก็ใหญ่แล้วล่ะ มันออกดูแล้ว
เข้าไป